บทนี้พูดถึงสิ่งที่ทำให้งานยืนยาว ไม่ใช่จำนวนคน แต่คือสายสัมพันธ์อาจารย์กับศิษย์ อาจารย์โจเซอิ โทดะ เคยมอบกลอนให้ศิษย์ใกล้ชิดที่สุด คือชินอิจิ ยามาโมโตะ ใจความคือ เมื่อได้ยินเสียงคำรามของราชสีห์ ลูกราชสีห์จะตื่นขึ้นและตอบรับทันที นี่ไม่ใช่คำสวยๆ แต่คือกฎของการสืบทอด ศิษย์แท้ไม่รอให้สั่งลงมือทำเลย เพราะรู้ว่ากำลังสืบทอด เจตนารมณ์ไม่ใช่แค่ตำแหน่ง ตัดมาที่ฤดูร้อนคศ 1973 ชินอิจิเข้าร่วมการฝึกอบรมใหญ่ มีผู้เข้าร่วมราว100,000 คน เขาไม่ได้มาเพื่อพูดให้จบพิธี เขามาเพื่อสร้างคนแบบชีวิตต่อชีวิต เพราะการสร้างความสามารถเกิดจากการพบหน้า คุยจริง ฟังจริง และจุดไฟให้กันจริงๆ หัวใจของตอนนี้คือ กลุ่มชิราอิโตะ ยุวชนชาย 55 คนที่ถูกคัดเลือกตั้งแต่วัยไม่เกิน 25 ชินอิจิไม่เริ่มด้วยคำสั่งแข็งๆ เขาเริ่มด้วยการทำให้กำแพงในใจพังลง ไปตกปลาด้วยกัน หัวเราะด้วยกัน เพื่อให้ทุกคนเปิดใจ จากนั้นพาไปทำวัตร อธิษฐานเพื่อการเติบโตของพวกเขา แล้วให้แนะนำตัวทีละคน เขาจดจำชื่อและใบหน้าเหมือนสลักไว้ในใจ ก่อนพูดประโยคสำคัญว่า เขากังวลไม่ใช่ความสำเร็จชั่วคราว แต่กังวลว่างานนี้จะอยู่ได้ไหมในอนาคต คำตอบคือ ถ้าสายสัมพันธ์อาจารย์กับศิษย์แข็งแรง และมีการสร้างศิษย์แท้ต่อเนื่อง งานจะไหลเป็นสายน้ำใหญ่ที่ไม่สิ้นสุด เขาย้ำอีกว่า อย่าทำอะไรครึ่งๆกลางๆ เพราะคนที่หยุดกลางทาง ชีวิตก็หยุดกลางทาง แต่คนที่ฝึกใจให้ไปจนจบจะเป็นผู้ชนะ และเมื่อครบ 4 ปี มีศิษย์คนหนึ่งไม่รอข่าว เป็นฝ่ายติดต่อกลับไปหาอาจารย์เอง เพราะศิษย์แท้ไม่รอให้เรียก ศิษย์แท้ลงมือทำ นี่แหละความหมายของสำนึกบุญคุณอาจารย์ ไม่ใช่คำพูดหวานๆ แต่คือการลุกขึ้นเดินต่อไม่ถอย เพื่อให้ไฟในใจลุกโชนไปตลอดชีวิต